ถามต่อมาครับอาจารย์ มัสยิดหรือกลุ่มเพื่อนที่ชุมชนจะอ่านบิสมิลลาห์เสียงดังก่อนอ่านฟาติฮะห์ในในละหมาด ส่วนเราอ่านเสียงค่อย แต่วันหนึ่งเนี่ยเขาให้ผมไปเป็นอิหม่าม ถ้าผมอ่านเสียงดังเพื่อไม่ให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ จะเป็นอะไรหรือไม่
ได้ครับนี่เชคมุนญิดเขาตอบบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไป
ครับ
เขาบอกว่าเป็นการรักษามีคนถามลักษณะนี้
ครับ
เขาบอกต้องการที่จะเออเขาเรียกว่าให้หัวใจเนี่ยมันไม่เกิดความแตกแยกซึ่งกันและกันเชคมุนญิดสรรเสริญชมคนที่ทำลักษณะนี้
ครับ ครับ
และเขาก็ยกกรณีของการอ่านบิสมิลลาห์เสียงดังเสียงค่อยซึ่งเป็นประเด็นที่อุลามะขัดแย้งกัน
ครับ
แม้ว่าทัศนะไหนที่เราจะเห็นว่ามีน้ำหนักมากกว่าก็ตามแต่นะฮะ
ซอทั้งคู่
และประเด็นประเด็นกูนูตที่มีความขัดแย้งกันเนี่ยเราสามารถปฏิบัติได้
ครับ
เพราะถือว่าที่เราบอกว่าอุลามะขัดแย้งกันเนี่ยในเรื่องของอันไหนประเสริฐกว่าอัฟดอลียะห์
ครับ
ไม่ได้ขัดแย้งกันว่าอันไหนใช้ได้และอันไหนใช้ไม่ได้ทั้งสองทัศนะอ่านดังอ่านค่อยถือว่าทั้งอ่านดังและอ่านค่อยเนี่ยใช้ได้นี่อิบนุตัยมียะห์พูดนะฮะ
ครับ
และทั้งสองทัศนะกูนูตยกมือหรือไม่ยกมือเนี่ยถือว่าทั้งยกมือและไม่ยกมือเนี่ยใช้ได้กล่าวคือคนที่ละหมาด ถือว่าไม่ต้องกูนูตยกมือนะฮะเขาถือว่าคนที่กูนูตแบบยกมือในละหมาดเขาเนี่ยใช้ได้
อืม
ขณะคนที่ถือว่าทัศนะยกมือเนี่ยเป็นซุนนะห์ส่งเสริมให้กระทำเขาก็ถือว่าไม่ยกมือในกูนูตเนี่ยใช้ได้เพราะเป็นซุนนะห์ ดังนั้นในอุลามะมติเอกฉันท์ที่อิบนุตัยมียะห์ได้พูดนะฮะในหนังสือข้อแนะนำสำหรับนบีผมก็แปลเรื่องนี้เอาไว้นะฮะชัดเจนมาก
ครับ
อิบนุตัยมียะห์บอกว่าเรื่องนี้คือทั้งสองทัศนะของอุลามะที่มติเอกฉันท์คือสามารถปฏิบัติได้ทั้งสองส่วน
อืม
ไม่มีอุลามะฝั่งหนึ่งฝั่งใดบอกว่าแบบนี้ทำไม่ได้ละหมาดเสียหรืออีกแบบหนึ่งทำไม่ได้ทั้งกรณีกูนูตในซูโบฮ์และการอ่านบิสมิลลาห์เสียงค่อยเสียงดังนั้นนี่คือเราเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีความเข้าใจกันอย่างมากนะครับในสังคมของเราครับผม
อืม ครับฉะนั้นก็ทำได้ เพราะว่าแค่เลือกสิ่งที่อาจจะประเสริฐน้อยกว่า
ทำได้ทั้งคู่ครับ
เพื่อรักษา
ความประเสริฐมากกว่า
ปฏิสัมพันธ์ซึ่งนั่นดีกว่าแน่นอนนะครับอาจารย์
ดีกว่านะครับ